สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ พี วี เอส อีกแล้วนะครับก็ไม่ได้เจอกันไป ไม่รู้กี่วัน ก็ไม่รู้ว่ากี่วันแล้วนะครับที่เกิดว่าค้างไปขอโทษขอโทษนะครับได้ไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับไปหลายวัน ก็โทษด้วยนะครับที่ไม่ได้อัดคลิปให้ทุกคนนะครับ ช่วงนี้ผมก็เพิ่งทำคลิปใหม่ วันนี้เอง ผมไม่ได้อัดคลิปไปตั้งหลายวันเลย ว่าผมได้อัดคลิป ก่อนนี้แล้วก็ มันต้องรอก่อนมันต้องเอาหมดพระเจ้าหรอก เห็นไหม วัดใจมาอ๋ออ๋อ หรือว่ามีสามดวงจริง อย่างที่เราต้องทำนะครับทุกคน คือการตัดไม้นั่นเอง เงินไม้ มันทำนั้นน่าลงมือมากเลยแต่ว่าลงลงไปไม่ได้ ยังไม่มีอะไรสักสิ่งหนึ่ง จะเจอแกะหรือแกะเอามาเถอะก็ได้ น่าเสียดาย อืมอืม ทุกคนอาจจะคิดว่าผมต้องตัดไม้ทำไมเพราะ จะตัดไม้ต้องตัดทุก ทุกคนก็ต้องตัดไม้อะ ยังไงได้อะถ้าไม่ตัดไม้ รีเซ็ตใหม่ฮะ ผมเพิ่งคิดอะไร ขึ้นได้ครับเอาหมด เอาหมดตัดแก้ววันนี้ เนี่ย สิ่งที่ผมคิด มันอยู่พอดีเลยมาพอดี บ้านเห็ด เดี๋ยวเราทำบ้านเห็ดกันดีกว่านะทุกคน เป็นบ้านแบบเห็ดนะ เอ๊ะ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 เยี่ยมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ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  เอ๊ะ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  เอ๊ ยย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  น้องนู่น น้ำนี่น้ำเห็ด อืม เอาบริโนเวทุลามาใส่ดึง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  ดึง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  ดึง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  อืมอืม อืมอืม อืม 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 นี่คืออะไร ไข่ อาจจะคิดว่าผม จะทำแบบนี้เพื่อ ผมจะได้มีบ้านอยู่เร็วๆอ่ะ งั้น อาจจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ที่จริงอะ มันเป็นไปได้นะทุกคน อืมอืม อืม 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 ฮูเล่ฮู เล่ อืม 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 โอ้ ลา I'm looking I'm a เย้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  ว่าบ้านหลังนี้ผมจะสร้างเสร็จตอนไหน น่าใช้เวลานาน กินกัน แล้วน้องงงเย ย้อนตกกลายเป็นประเด็น เลย ไม่นานก็ถูกกับว่า เอา ลมพันยืน แล้วตอนนี้ล่ะ จะไม่รู้เรื่องเลย ทุกคนอาจจะคิดว่าผมหายไปไหนหลายวัน นี้ ทำความรู้จักกับเพื่อนแถวๆบ้านเออซอยผมอยู่ ผม ผู้ชายล้วนๆมีผู้หญิงสักคนเดียว บอกเลยซอยผมตั้งชื่อว่าซอยผู้ชายก็ จะทำไงเดี๋ยวคุณ ผู้ชายมันก็เยอะ โฆษณาว่ากากบาทเยอะ กากบาทนี่เล็กดัง ก็เล็กกระจิ๋วดิ๋ว ก็อาจจะคิดว่ามันไม่ใช่บ้านแหละ มันซากปรักหักพังชัดๆจริงๆมันทำได้ ถ้ามันทำไม่ได้อะ ผมคงไม่คิดไอเดียนี้หรอก ผมคงไม่ทำมันขึ้นมาหรอก แต่ด้วยว่ามันทำไม่ได้ อืม ก็ดูกัน ผมเลยจะบอกบ้าน ตัวบ้าน มันเล็กเกินอ่ะ นี่คือเหตุอย่างหนึ่งที่มัน ถึงคิดว่ามัน มันทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย คือบ้านแคบ ก็ทำไม่ได้พื้นที่ของบ้านมันแคบ ทุกคนทุกคนคิดว่า ผมนั้นอะ เป็น ยูทูบเบอร์แล้วทำคลิปมากี่คลิปแล้ว เท่าไหร่ เท่าไหร่ทุกคน ผมทำคลิปมากี่คลิปแล้ว เท่าไหร่
ประมาณสิบเจ็ด
อะไรนะครับ อะไรนะครับ อ้าว จะไม่ได้ยินใช่ไหม คุณครับผมทำคลิปไปกี่คลิปแล้วครับ บอกก่อนนะครับทุกคน ที่ผมทำเสียง แบบนี้ หนาว เอผม ยิ่งปรับลดยิ่งหนาวขึ้น ก่อนนะคิดว่า เอผมมันรวนหรือเปล่ามันรวนไปหรือเปล่า วัวก็ไม่จะรวน ทุกคน ทุกคน ไม่ได้ คนทุกคนครับ ให้ทายว่าผมอะ เล่นมาครับมากี่วันแล้ว ผมเล่น ถ้าเกิดทุกคนยังไม่รู้ เข้าสู่คำถามต่อไปกันดีกว่า คำถามที่สอง ผมน่ะอยากเคยย้ายบ้าน บ้านที่ตัวเอง อาศัยอยู่ มากี่ครั้งแล้ว ผมย้ายบ้านมากี่ครั้งแล้วครับให้ทายทุกคน อย่าไอดังโดน มันหนักคลิปเดี๋ยวนะแม่ ลืมเหรอ เนี่ยแม่พูดคำว่าไม่ลืม ห้ามพูดออกมานะคำว่า ไม่มาอีกไม่รอนอลืมอ่ะ คนทำไมอ่ะ โฆษณาบังคับให้ผมโหลดทุกอันเลยมัน แต่ก็บอกเลยมันโหลดไม่ได้เห็นไหม อยู่ดีมันโหลดให้เองเฉยเลย โอ้แท็บเล็ต คนทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยเกมผมค้างค้างจนจะ ค้างจนจะตายเนี่ย คนทุกคน ในผม กูจะตายอ่ะ โอ้เกมนี้ไปเล่นเกมอื่นยังดีกว่าเยอะเลยทุกคน แต่แม่ก็ไม่ แต่แม่ก็ยังเข้าผมด้วย ไม่เอาผ้าห่มมาได้ไหม
น้องคุณหยุดเออน้องคุณ stop คลิปไว้ยัง
ฮะ
stop คลิปไว้ยังเดี๋ยวมันยาวเกิน
โอเคได้มันอัดไม่จบด้วยซ้ำ ขอบคุณแม่ที่ ให้เพื่อนสต็อปถึงใจเงียบเงียบไม่เจ็บ ผมไม่มากเลยนะ แม่ ขอค่ะ ทุกคนให้ ทุกคนผมมีคำตอบคำหนึ่งครับ ผม ก็เออดอกจุดวะนอวันทอยที่ที่ทอเท่าไม่ถูกเท่ารอยอะไร หรือวันที่เท่าไหร่ ทุกคน ผมมีคำตอบนะทุกคน ผมเกิดวันที่เท่าไหร่ ทุกคนคอมเมนต์มานะทุกคนว่าผม ถ้าตัวของผมเองอะเกิดวันที่เท่าไหร่ ถ้าใครทายถูก ถ้าใครทายถูกก็ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับเพราะผมอะเป็นยูทูบเบอร์คนใหม่ ผู้ติดตามก็เยอะ คนกดไลค์ก็โอ้ แย่กันเลย ไอเว้นไอคลิปมาครั้งคลิปเดียวไม่รู้ไม่รู้ทุกคน ไม่รู้ ทำไมคนดูกันเยอะจัง เป็นเพราะคลิปนั่นแหละ ที่ทำให้ผมอะ ดังๆขึ้นมาหน่อย ทุกคน คอมเมนต์หน่อยว่าแม่ผมจะหยุดไอตอนไหน แม่ผมไอสักพักนึงละ ยังไม่หยุดเลย กดโหลดให้หมดเลยไม่จบเหรอ ตอนนี้เราใส่เฟอร์นิเจอร์ดีก่อนนะคะทุกคน ดูไม่ต้องมันจะ เอาให้ประตูเปิด ไม่ได้เลยนี่เป็นเหล็ก เป็นประตูเหล็กอ่ะ นี่ เหล็กเหล็กจริงๆนะ บอกเลยประตูเหล็ก อืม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  อืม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  ผมอะไร ทุกคน และไมน์คราฟมีปุ่มกี่อันนะครับทุกคน นี่ระเบิด ว่า skeleton ว่ามันจะ skeleton แต่ว่าผมขึ้นบ้านไม่ได้ทุกคน ผมเข้าบ้านไม่ได้เนี่ยเข้าได้ ผมต้องเอา redstone มา redstone ก็เห็นนี่ ผมรู้ว่าอยู่ นี่ ทุก ทุกคน ผมถามก่อน ทำไมผมถึงวางไม่ได้เนี่ย ก็อยากรู้ ทำไมผมกดวางไม่ได้เนี่ย นี่นี่ เป็นไงทุกคนก็จะเชื่อสินะว่าผม กดวางไม่ได้จริงๆ ก็ขอร้องเถอะ
อืม
ขอร้องกด subscribe ผมจะต่อได้ อ้าวแต่อะไรเนี่ย ทุกคนช่วยไหมครับช่วยไหมครับผมด่วน ก็ได้ เกือบไม่ต้องเล่นกันแล้ว ก็ไปดูหนึ่งทำไมมันต่อไม่ได้อะ ก่อนสนใจก่อน นี่ขนาดผม งงสุดๆชีวิตแล้วว่ามันต้องทำอะไรกันแน่ มันก็ยัง ไม่ ให้ ว้าว โอ้ย ทุกคน มันขอแบบนี้นะ ไม่เอาแบบสวิตช์ เอาปุ่มแทน เอฟปุ่มหินโอ้ยบล็อกไม่พอเดรสโตนไม่ใช่ ทุบ แต่กับตัวเหล็ก เหล็กเหล็กเหล็กนี่ เอ้าเห็นไหม กว่าจะได้ทุกคน ทั้งนาน ตัวอินช็อต ก่อนคิดว่า บ้านจุได้หมดหรือเปล่า คน ที่ทำไมผมวางเตียงไม่ได้ทุกคน ผมจะเรียก ผู้เล่นมืออาชีพเล่นเกมนี้ดีกว่า เห็นไหม ผมกด ติ๊ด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 ก็ไม่ได้ อืมกว่าจะได้ มันน่าจะ ต่อหมดเลย ผ่าชุดเท้านะทุกคน นี่บ้านผมก็ออกแบบเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ ขอบอกจริงๆนะ กดซับกด subscribe แล้วก็บ๊ายบายครับทุกคน